ซึ่ง มันอาจจะไม่สนุกกับเขา เพราะที่เนี่ยชี้ดาบเราเชื่อว่าหนังสือที่ดีเนี่ยมันคือดีกับช่วงเวลาและคำถามของเขาณเวลานั้นฉะนั้นเนี่ยเราการนี้ขึ้นมา เพื่อให้คนได้เลือกสิ่งที่ตัวเองสนใจที่สุดอยู่ สิ่งที่ตัวเองชอบที่สุด อะไรก็ตาม ในนั้น พอเขาหยิบขึ้นมา3ใบเนี่ยมันจะเล่าภาพรวมกับสิ่งที่มันอยู่ในใจเขาตอนนี้ เหมือนเวลาเราสัมภาษณ์กัน แต่เราไม่รู้หรอกว่าอะไรติดอยู่ในใจ เราแค่เอาหยิบความชอบขึ้นมา แล้วการ์ดเนี้ยจะลิงก์ไปสู่หนังสือที่มันตรงกับ เรา วิธีการจะทำให้คนเจอหนังสือที่มันตรงใจแน่นอน เล่มบางเล่มอาจจะอ่านสนุกเลย ในเวลานี้ แต่ว่าปีหน้าอ่านสนุกขึ้น เพราะว่าคุณกำลังเจอคำถามนี้พอดี ฉะนั้นเนี่ยชี้ดาบจะใช้การ์ดเหล่านี้ในการลิงก์คนเข้าสู่ไทม์ไลน์ แต่ละช่วงในการเติบโตของหนังสือชี้ดาบ ครับมันเป็นเรื่องราวของเด็กอายุ23 คนหนึ่งที่เพิ่งเรียน แล้วเคยเชื่อในความฝันตัวเอง แต่ว่าวันนี้เขาไม่เชื่อแล้ว เขากลับไปอเมริกาอีกครั้งเพราะว่าคิดว่าอเมริกาทำให้เขาเชื่ออีกครั้ง แต่ว่าไม่เลย มันทำให้เขา เจอปัญหาและความสับสนที่หนักกว่าเดิม และจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้มันก็คือเพื่อนที่เขาเข้าใจเขา เขา ให้ใช้ยาเสพติด เป็นฉากแรกของเรื่อง แล้วมันสู่อารมณ์ที่ไม่เคยเจอด้านมืดของผู้คนที่ เราปฏิเสธมัน แต่เรื่องนี้เราเดินทางผ่านความมืดแล้วไปเจอจุดที่ ทำให้ทุกคนจริงๆ ทุกคนสามารถมาถึงจุดนี้ได้ แล้ว นั่นแหละคือคีย์ของเรื่องว่า เมื่อเรา มี ตัวละครนี้ไม่คิดว่าเข้าสู่ด้านมืดได้ แต่เมื่อเขาไปถึงจุดนั้นแล้วมันจะทำยังไงได้อีก นอกจากการที่คุณรู้ตัว ใช่ เล่มนี้มันเป็นหนังสือปรัชญา ปรัชญา แต่ว่าเป็นหนังสืออ่านง่ายครับ
ก็คือแนะนำ
ได้ ก็ อยากชวนทุกคนที่ไม่รู้ว่าจะอ่านหนังสืออะไร มาแวะที่บูธชี้ดาบได้เรามีการ์ด3ใบ ให้คุณจับ ซึ่งในทุกๆปีเนี่ยที่คุณมาหรือทุกๆ3เดือนที่คุณมาเนี่ยคุณจะจับการ์ดคนละใบกันแน่นอน เพราะว่า ไปทุกวันยกเว้นแต่ว่าคุณยังจมอยู่กับ เรื่องราวเดิมๆในชีวิต ซึ่งผมใช้วิธีนี้ในการ คุยลูกค้าเลยนะว่าถ้าคุณจับการ์ดได้ใบเดิม แสดงว่าคุณยังจมอยู่กับเรื่องเดิม นี่คือการ์ดที่ reflect การเติบโตของคุณด้วย
ได้ค่ะ
ครับผม
คุณเจมส์ขอบคุณค่ะ